สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับก๊อบแก๊บจัดให้นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปเลาะทุ่งเลาะป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ อ่าวันนี้มี กุ้งเต้นนะครับ วันนี้ซื้อมาสองขีดสี่สิบบาทอยากกินกุ้งเต้นนะครับ ก็เลยจะพามาทำกุ้งเต้นกันนะครับ อันนี้ก็เครื่องหอมเตรียมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีพริก อ่ามะนาวแล้วก็ อะไรนะ ต้นหอมผักชีแล้วก็เขาเรียกอะไรใบสะระแหน่แล้วก็นี่เลยครับหอมแดงเตรียมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป ก้อยกันเลย เดี๋ยวเรามาก้อยกันเลยครับ แรก ผงชูรส รสดี แม่อยากจะให้เห็นแม่ครัวด้วยจังเลย แต่ว่า ครัวเราแคบ <laughs> น้ำปลาครับ เค็มน้อยเค็มมากตามอัธยาศัยเลยนะ มะนาวใส่ลงไป ใส่น้ำตาลนิดนึง พริกป่นครับ กับคั่ว อันนี้ครับ กุ้งที่เต้นบ้างไม่เต้นบ้างแล้วครับ ตอนนี้ซื้อมานานเกิน <laughs> ใส่ลงไปเลย ตามด้วยปลาร้านิดหน่อย นะจ๊ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เครื่องหอมของเราแล้วก็พริก เขาเรียกพริกอะไรบ้างแบบนี้พริกสด พริกสด หั่นหั่นเป็นต้นๆว่าไป ครับ เท่านี้ก็พร้อมจะอร่อยกันแล้วนะครับ และนี่คือหน้าตา กุ้งเต้นของเรานะครับ แหม ดูดีเลยทีเดียวรสชาติก็แซ่บนะครับ สำหรับวันนี้ก๊อบแก๊บก็คงจะล่ำลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ